อยู่กับผมแม็กแอคชั่นครับ เราอยู่กันที่บูธของ Honda Big Bike ครับ แล้วนี่คือเจ้า Honda Super 4 CB 1300 Final Edition แน่นอนว่าตัวสีนี้ครับ มาพร้อมกับแรงบันดาลใจครับ เรียกได้ว่าจากปี 1992 Project Big One มาก็ว่าได้นะ แน่นอนตัวรถมาพร้อมกับระบบ 4 สูบเลี้ยงเหมือนเดิมตามมาตรฐานเลย ใครที่ชื่นชอบอะรู้จักกันดีอยู่แล้วครับสำหรับเจ้า Super 4 CB 1300 คันนี้ มาพร้อมด้วยกัน 2 รุ่นครับ กับอีก 1 รุ่นครับ ที่จะเป็นตัว Boulder ครับ ราคาค่าตัวของคันนี้ครับ อยู่ที่ 575,000 บาทครับ แล้วก็ตัวที่จะมีโม่งที่เป็นตัว Boulder ก็ราคาจะอยู่ที่ 600,000 บาทครับ บอกเลยครับว่า อาจจะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่น่าสะสมรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวครับสำหรับ Honda Super 4 CB 1300 คันนี้นะเห็นนะดู skin เหมือนเดิม Honda ย้ำมาตลอดครับว่านี่คือเจ้า Project Big One ที่มีมาตั้งแต่ปี 1992 ครับ แล้วแน่นอนชัดเจน Final Edition เราอาจจะไม่เห็นอีกแล้วครับ รุ่นถัดมาอยู่ข้างๆผมครับ นี่คือเจ้า New Honda Goldwing ครับ รุ่นฉลองครบรอบ 50 ปีครับ บอกเลยว่าสีสันเนี่ยโดดเด่นมากเลยครับ อย่างที่บอกครับนี่ผมอ่านเน้นๆย้ำเลย สีทองมาจากแรงบันดาลใจจาก GL 1000ในตำนานครับ แล้วแน่นอนว่าตัวรถรู้กันอยู่แล้วว่าคันนี้เนี่ยเรียกว่าระดับโซฟาซิ่งพร้อมเดินทางไปกับคุณครับ โดยตัวรถนะครับมาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,395,000 บาทครับ สำหรับเจ้า New Honda Goldwing ฉลอง 50 ปีครับเขาเรียกว่าใครถึงตังถึงและอยากได้อะไรที่มันรู้สึกสี glow up ดูมีหมุดหมายในการซื้อสักหน่อยก็สำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าแน่นอนว่ารุ่นฉลองครบรอบไม่ได้มีบ่อยๆครับผมสำหรับ Big Scooter Series 750 จากทาง Honda ครับ ทั้งเจ้า Forza 750 ก็ดีครับ หรือว่าเจ้า XADV 750 ก็ดีครับ มาพร้อมกับสีใหม่ครับสำหรับเจ้า Honda Forza 750 ครับ นี่เลยสีขาว Pearl Girl White ครับ ราคาแนะนำอยู่ที่ 425,000 บาทครับ และแน่นอนครับสำหรับเจ้า New Honda XADV ครับ สีใหม่ครับ Matte Pearl Girl White ครับ ราคาแนะนำอยู่ที่ 444,000 บาทครับผม สวยงามทีเดียว ใครอยากเป็นเจ้าของรถทั้งสองรุ่น ถือว่ามีสีมาเป็นตัวเลือกแล้วใครอยากได้สไตล์clean clean ใสๆครับ แล้วก็มีสายโล่งๆ อย่างนี้ก็บอกเลยว่าถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอยู่แล้ว ลองรีบไปจองดู ผมไม่รู้ว่าคิวยังนานไปแค่ไหนนะสำหรับสีใหม่ครับ และนี่คือ Honda XL 750 Transalp ครับ มาพร้อมกับหน้าตาใหม่ จะสังเกตได้ว่าเป็นไฟหน้าเนี่ย มันเปลี่ยนไปจากเดิม มาเป็นไฟหน้าคู่แล้ว ยังเป็น LED เหมือนเดิมเต็มระบบครับ มันทำให้รูปลักษณ์ของตัวรถครับ มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ใครที่ชอบว่ารู้สึกว่าพอไฟหน้าคู่อย่างเงี้ย แล้วมันมีมิติมันเฟี้ยวขึ้นมันเท่ขึ้นมาแล้วครับโฉมนี้ รวมไปถึงกับช่วงล่างของตัวรถครับ ที่มีการปรับใหม่จูนใหม่ เขาบอกว่ามันสามารถลุยได้หนึบมากยิ่งขึ้น แน่นมากยิ่งขึ้นดีมากยิ่งขึ้นครับ โดยตัวรถครับราคาจะอยู่ที่ 94,000 บาทครับสำหรับ Transalp 750 คันนี้ครับผม เฮ้ย ไฟหน้าใหม่ รอเลย อีกหนึ่งรุ่นครับ พี่ใหญ่ครับ New Honda CRF 100L Africa Twin ครับ มาพร้อมกับสีใหม่ครับ Pearl Grey White เช่นเดียวกัน เห็นว่าลวดลายมันจะมีความล้อเรโทรไปพร้อมกับ Africa Twin ในอดีตครับ แน่นอนว่าตัวรถมาพร้อมกับ 2 รุ่นนะครับ ยังมีในเรื่องของที่เป็น DCT แล้วก็เป็นรุ่นของ Gear MT ครับ โดยราคาถ้าเป็น DCT เนี่ยจะอยู่ที่ 79,000 บาทครับสำหรับใครที่ชอบ Gear MT เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 569,000 บาทครับผม แล้วนี่คือ CRF 100L Africa Twin ครับผม